บายดี e. พี่น้องสุภูสุคน,นะ,อะตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนท่าเดือนะมื่อนี้ยเอาสิพาทุกคนไปเที่ยววัดธงท่าเนาะ,ะแต่ว่าเกิดเหตุบุคาดคิดเกิดขึ้นก็นคือวัดเพินปิดเนาะ oh, <no. S 1> ปิดชั่วคราวปิดเพื่อป้องกันโควิดโอ้อเฮาก็เลยตัดสินใจว่าสิเดินทางต่อไปอีกวัดหนึ่งนะก็คือวัดหนองคําแสนเนาะที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกลบกวัดธงท่านี่แหลนะเนาะ เอาเป็นว่าวัดนี้มีความน่าสนใจสำใดาเ้าไปชมพร้อมๆกันเลยไป ิเนาะเงียบกิบเลยไม่มีคนเข้าไปเข้นานะวันนี้เดี๋ยวเดินทางต่อเลยไปวัดหนองคำแสนสได้ดิไอ้อน,นาล่องขอถามเนี่ยอันทางไปวัดหนองคำแสนทาง,งไหนกายแล้วเา,ายมาแล้วเหร เ,เดขับใจหลายๆขี่ไก่เนาะขี่รถไก่มาเอฟซื้อหู้นี่ไงแต่บังหู้ก็ <c oughs> หนูไม่รู้นู่เป็นขี่ไก่หนึ่งพันเมตรหรือหนึ่งกิโลเมตรเข้าไปในห้อมนะ หอมวัดอีก <laughs> ใกล้กันเลย โอเคเนาะแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในวัดแล้วเนะาะวัดหนองคำแสนซื้อเต็มก็คือวัดโพทองหนองคำแสน เขตบ,บ้านสีฐานกับบ้านทินเพียแนีย่งจอย่างนี่แหละเที่ได้กลาเป็นวัดค่อนข้างจะเก่าแก่ไงยันเนื้อที่วัดอยู่แบบก่วงไรก่วงอีลีเลยยอมรับเลยอันนี้มันอยู่อีกฝากหนึ่งของวัดแต่ว่ายังอยู่ในดินวัดอยู่เพราะว่าว่าซีอักอยู่ฝากนั้นแต่ว่ามันมันมันมีการก่อสร้างมันยู่กันเลยว่ายันบริยินเสียงยันมันชีเซลก็เลยได้ย่างมา ทางนี้ค่อนข้างจะสงบนะระยะการเดินทางมานี่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณออกจากทดลวงมานี่ก็คือประมาณอยู่สาวนาทีนะขี่ไว้เนี่ยสาวนาทีก็ได้ถ้าขี่ซ่าก็ิประมาณ3 0นาทีนะอีกอย่างกับมากับตอนมากระหลงทางนะสายแลายมาแล้วลวะขีกก่กายอมวัดวัดนี้พนวามีอนะันไหนเรื่องเราก็คือ เขาคนข้างจะได้ยินหลายนะคือเรื่องเราเกี่ยวกับพญานาคหนองคําเสนหนองพญานาคเมืองวิงจันทร์วะั่้นเดี๋ยวสิพาทุกคนเลาะเบิ่งเนาะว่าภายในวัดมันเป็นยังไง ดนี่เพื่อนจะมีแบบว่าห้านขายมักบิงเนาะที่เอาไว้บูซาผ่าแลา้ค่ะมีน้ำมีของกินเล็กๆน้อยๆเพื่อนเอามาวางขายอยู่ในนี่แหละ วัดใหญ่ได้แต่วมีทสามีมันหน่อยมันแก่ที่วัดต่อไปนี่มีองค์เดียวองค์เดียวแล้วก็สององค์วัดละสององค์สามแต่ว่ามันเขาย่อกับแบบมีกับพื้นแบบว่าทีุ่าไปริ้วเขาจะมัเตอไก่อย่แล้วชบอมอชอโมงเจ็แล้วเขาจะแบบเป็นหาแพ่นง่ายเข้าไปได้เย่องกใกล้ๆี่นี่หน so oh the uh, right oh, ุบหนุบเลยใกลเอียแน่นแ่เปี่ยนตัวเลยเนาะอันนี้หอกกองเก่าตัวนั้นั้ตัวนั้นตัวไมม้ตัวไม้ตัวไม้้ตวไม้นี่ ทุกวันไปเบิ่งกันอยู่วัดอีกวันนี่มันเลยมันแต่ว่ามัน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 เขาจะเห็ดแนวนี้อย่างไรนะลายสามมือเราเลยตีมันกลัวลนะเว่ยพิมพ์ตัวพิมพ์นี่ยังมีลวดลายนะเล่นดำนะเดี๋ยวเอาไปเอามาก็เป็นสีตัวนี้ไปเลยเลยอ๋อแต่เขาเห็ดแล้วเขาก็มางมันบปะด้วยเป็นะารมา เขาตะกี้มันบอกว่าวันศุกรวงวงรุดเข้ามาในป่าใเ่ี้ยเขาจะเอาโมก้าน้ำออกเลยตนเขามาน้ำออกไปโอ้ยมันก็มีแต่ปลาปลาเออจะทำไมอันผู้ประขาศคนก็แม่บ่ให้บุคคลในบุคคลนังไม่หาจรนงยื้อนแถวนี้โม่ไม่คิดจะเข้ามาโชคคนน่ารัตัวนี้จะเป็นซาลาหงธรรมเป็นซาลาหงธรรมที่ต้วยไม้เนาะมุงสังกะสีแบบเก่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้พ่นกำลังสร้างสร้างสงครามวใไมเพราะว่าตัวเก่ามันเริ่มสุดโซมแล้วนะถือว่ายังคงความเป็นอนาณาบูฮานไว้อยู่เนาะงาม สบายเนาะอยู่วัดอยู่ว่าต้นไม้หลายแน่มึงจะภาพงามหายนะเนาะเป็นวัดทีค่อนข้างจะเก่าแก่เลยมีประวัติหลายทั้งเรื่องพญานาคทั้งเรื่องพระเจ้า,าเศรษาหลายอย่างเนาะ เดินทางลงบาดาลนะทางลงบาดาลเป็นมองทีเพิ่นมาปล่อยป่าปล่อยเอียนเนาะจะเป็นหนองบัวกวางแบบนี้เลยถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์หลายอยู่กองต้นไม้ใหญ่เวลามาปล่อยป่าะจะหมนะ่มเนาะบ่ฮอนสว่วนหลายเ่นจะมาเน้นสายมักเบ่งแล้วก็ปล่อยนกปล่อยป่าจังสีสว่วนหลายได้ เอาเป็นว่าขอจากทุกคนไปถึงวันนี้เลยเนาะผู้ใดมากผู้ใดถึกใจอย่างกะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้แน่นอวมาคลิปหน้าเขาที่ไปใส่ตัอกะติดตามชมไปน้ำกันเนาะมื้อนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึง่งซับสไครต์นะขอบอบใจบ๊ายบาย